งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี วิทยาลัยการอาชีพสังขะ การฝึกอาชีพในสถานประกอบการ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้ดำเนินการและปฏิบัติตามขั้นตอนการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ ดังนี้ หนึ่ง มีการสำรวจความต้องการและความพร้อมของสถานประกอบการ สอง การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการ สาม การวางแผนและการคัดเลือกผู้เรียนร่วมกับสถานประกอบการ สี่ การปฐมนิเทศผู้เรียนและการประชุมผู้ปกครองก่อนการออกฝึกอาชีพ ห้า การจัดการเรียนการสอน การทำแผนฝึกอาชีพ ร่วมกับสถานประกอบการ หก การนิเทศ การจัดการเรียนการสอน การฝึกอาชีพ เจ็ด การวัดและประเมินผลรายวิชาการฝึกอาชีพ แปด การสำเร็จการศึกษา การติดตามการมีงานทำ หรือการศึกษาต่อของผู้สำเร็จการศึกษา ผลการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยวิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี โดยจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี ดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง มีการจัดการเรียนการสอนจำนวน เจ็ด สาขาวิชา ได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม จำนวน ห้า สาขาวิชา ดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขางานเทคนิคยานยนต์ สอง สาขาวิชาไฟฟ้า สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาม สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขางานเครื่องมือกล สี่ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ห้า สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขางานเทคโนโลยีงานเชื่อมโครงสร้างโลหะ ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ จำนวน สอง สาขาวิชา ดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาการบัญชี สอง สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิตอล จำนวนผู้เรียนระบบทวิภาคี ประเภทวิชาอุตสาหกรรม จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ประเภทวิชาพาณิชยกรรม จำนวน หกสิบหก คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า คน สถานประกอบการที่ทำความร่วมมือ จำนวน สิบสอง แห่ง หนึ่ง บริษัทกันยงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชน สอง บริษัทยูเนียนโชจิรุชิจำกัด สาม บริษัท เอส พี บี Power Service จำกัด สี่ บริษัท แอร์คอเซล แอนด์ เซอร์วิส จำกัด ห้า บริษัท สาม ดี ซี เอ็น ซี จำกัด หก บริษัทเจียเจริญ ประเทศไทยจำกัด เจ็ด ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ที เค ปิโตรเลียม แอนด์ เซอร์วิส แปด ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญล้อมพาณิชย์ เก้า องค์การบริหารส่วนตำบลสำเภาลูน สิบ บริษัทสยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรมจำกัด สิบเอ็ด บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอนซูเมอร์โปรดักต์ประเทศไทย สิบสอง บริษัทโกลบอลไทยซ้อนจำกัด และในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จะมีการทำความร่วมมือเพิ่มอีก เจ็ด แห่ง ครูนิเทศที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรครูนิเทศของศูนย์อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีจำนวน สิบสี่ คน ครูฝึกในสถานประกอบการที่ผ่านการอบรมหลักสูตรครูฝึกในสถานประกอบการของศูนย์อาชีวศึกษาระบบทวิภาคีทั้งหมด สี่สิบแปด คน มีแผนการจัดการเรียนการสอน แผนการฝึกอาชีพตลอดหลักสูตร แผนการฝึกอาชีพรายหน่วย ครบทุกสาขาวิชา การวัดผลและการประเมินผู้เรียนระบบทวิภาคี มีดังนี้ หนึ่ง การประเมินผลจากสถานประกอบการ มีครูฝึกในสถานประกอบการเป็นผู้ประเมินผลผู้เรียนระบบทวิภาคี โดยประเมินผลจากสมุดบันทึกการฝึกประสบการณ์ สอง โครงการสัมมนานักเรียนนักศึกษากลับจากฝึกประสบการณ์ โดยนักศึกษานำประสบการณ์จริงมาถ่ายทอด และนำข้อดีข้อเสียมาพัฒนา สาม ครูผู้สอนแต่ละรายวิชาเป็นผู้วัดและประเมินผลผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาระบบทวิภาคี วิทยาลัยการอาชีพสังขะ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการในการจัดทำแผนการฝึกครูนิเทศ ครูฝึกในสถานประกอบการ จัดทำโครงการต่างๆ ตามที่ศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีได้กำหนด เพื่อตอบสนองโครงการขยายและยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี สู่ความเป็นเลิศในอนาคตต่อไป